พี่เดี่ยวไป
เนียนนะเนียนให้ได้นะ หรือวิ่งเข้ามาล้มมาแล้วก็ฮิว
พับเลยพี่ไม่ต้องสนใจหรอกเออ
เออ
โอ้มันดักไม่ให้ไป
ได้อีกรอบนึง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมยังครบไม่เต็ม พี่ยึกยักยึกยักกลับมาเล่นกันมันไม่กระทืบไม้เก็บบัตรแล้ว ให้มันตีทีหนึ่งแล้วมาพับไม้ผมดิ
เออ เร็ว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 น้องปอนคานลงเลยเอาข้ามมา ล้ม
ไปพับเลย
ล้ม ล้มล้มล้มเออเลิศ Follow time ว้าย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 
เอาโดนฉันเหรอ ไปค่ะ
ไปค่ะ
จัดการเอง
ตามฉันตามฉัน
สองอันอ่ะ
เดี๋ยวช่วย
เดี๋ยวผมดึงพี่ปอนก่อน
อ้าวไม่ไปค่ะ
ก่อนพี่ปอนจะแตก
ดึงได้เลยดึงได้เลย
ตาดูผี
มี แทงหลังไม่ใช่ไง
หัวใจฉันเต้น
โอเคเดี๋ยวผมขอไปแคะโทเทมก่อน
อยู่กับฉัน ฉันก็วนดิคะถ้าวิ่งเงี้ยฉันก็วนเล่นดิคะ
แม่ไอ้เหี้ย ตัดไม่เสร็จสักที
ถอยเธอถอยฉันเล่นอยู่
แกะโทเทมอันนั้นหรือยัง
นี่ไงผมเจอแล้ว อันสุดท้าย อย่าเพิ่งกลับมา
อยู่กับฉัน
โอเคพี่ผมแค่อยู่ผมแค่อยู่ เสร็จแล้ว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 
เอามันเฟดหลอกมันเฟดหลอก
สวยค่ะ
เรียบร้อย ปั่นได้สบายแล้ว
อยู่กับฉันอยู่กับฉัน
ผมเฟส 3แล้ว
ผมปั่นพี่ปอน
กว่าตัวเทมจะแตก
ที่ไหนพี่เครื่องเดิมเหรอ
ที่เดิมที่ฮิวอ่ะ
โอเค
ไปนั่ง
หิวก่อนนะหิวก่อนนะ พี่จะแตกหรือเปล่า
เอ๊ะ
ตรงนี้มันโล่ง ให้ killer เห็นผมก็ได้
<laughs> ฉันวนเล่นอยู่เงี้ยแหละมาดิ
ได้ไปเดี๋ยวอยู่
ไป แล้วก็ปั่นพี่ พอตาตู้มันไม่ได้ใช้เลย ปั่น
ทีหนึ่งเร็วๆ อีดอก จะให้ฟันทันทีเรียก killer มาฟันอี
โอ้พี่เดียว
เฮ้ย
<laughs> อุ้ย
พี่ออกมา
มันหมดกำลังทุกคนฉันขอโทษสวัสดีคุณแมนซ่าด้วยนะคะ
เพราะพี่กดไปแล้ว
เฮ้ยสวย ไม่สวยละไม่สวยละ
ออกไม่ได้พี่สอน
ไม่สวยละ
มันไม่ส่องมันเข้าไลบอลไลบอล
สวัสดี ขอบคุณผู้กดไลค์ผู้ขี่แดกดักนะครับผม
แล้วมันไล่บอลมาอ่ะ เนี่ยนะ ไอพี่ปะ
ไล่เล่นอยู่
โอเคผมปั่นให้ โอ้ยข้างหน้าเลย
เฮ้ยเอ้า ไอ้เหี้ยเปไม้ฝั่งเดียวกันเสือกสตันอีดอก
สวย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 
แกมองผี
ผมมาซ้ำเครื่องที่พวกพี่ปั่นกันตอนผมโดนแขวน
ฉันฉีกแล้วกันเธอเล่นไปเถอะ
40
รถบัสรถบัสรถบัสเล่นได้
โอเคพี่ พี่ พี่หลอกเล่นได้พี่แต่พี่ต้องดูดีๆนะว่ามัน
เออ รถโรงเรียนเล่นได้
จะดักหรือมันจะอะไร
โอ้ตายแล้วฉันจะวนก็ไม่ได้วน
ข้างในวิ่งเข้าไปข้างในช่องนี้
แม่ฉันต้องฉีก
บ้านใหญ่เล่นได้ไม่มีคนล้มไม้
ไม่มันหลงละ
พี่ ว่า
หนึ่งที
นั่นไงอีดอก
ใหญ่มันมีเซฟ
ตรงนี้ไม่มีไม้
ฉันเล่น LT กับมัน
ผมยังไม่เล่นได้สักแผ่นอ่ะเอาตรงๆปะ เล่นตรงไหนก็เล่นอ่ะ ต้องถามคนเล่นก่อนนะนั้นนะ
แชร์แดบเจอเดว
เล่นกี่แผ่น
ตบนี่เน่อุ้ยไม่โดนว่ะ เออ
อุ้ยบางทีก็รีบเกิน
มึงก็เบ้าเก่งอีดอกทอง
สิบพี่เก้า สิบเก้า
เป็นไงฉันจูแบบไม่ใช้ไม้เธอ
เปิดประตูข้างมันใหญ่
ไปหาหลุมลงหลุมเลย
สวยพี่
ผีโผล่มาค่ะ
ผมเปิดประตูข้างมันใหญ่
นี่เน่ นี่เน่
เดี๋ยวเธอเชียร์ใครนิกกี้เธอเชียร์ใคร
หนูเชียร์พี่นั่นแหละ
หนูเชียร์พี่แหละแหมที่ผีฟันฉันแต่ละทีนะนี่แน่นี่แน่นี่แน่
แหน่ไอ้แหน่
ไม่ดีกว่า
เห็นตัวมันเนาะ
กับพี่เดี่ยวอ่ะ
อยู่กับฉัน
แกเห็นแล้วพี่
รัดเร็ว
เดี๋ยวผมดึงพี่นิกกี้แล้ว ใจเย็นพี่ผมก็วิ่งอยู่มันวิ่งเท่านี้สตีฟมันก็วิ่งได้ทุกเข้าทุกตัวแหละ
ๆไปปั่นข้างบนไปปั่นข้างบนไปปั่นข้างบน
เฮ้ยโดนได้ไงวะ
เออ แม่งสไลด์มา2 วันแล้วพี่เดี่ยวอ่ะ
เฟดละ
เฮียติด
เฟดถึงแน่เพราะว่า
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นปั่น
ตอนอยู่ครับ
โอ๊ยตายยากโง่ๆตายยากข้ามหน้าต่าง ไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว วีดอกแล้วลายเดียวกันเลย
ได้พี่เดียวเฉย พี่กี้ปั่นแล้วเราต้องปั่นแล้วพี่
<laughs> อีดอกกูสะใจนิ่ง
ตายแล้วใช่ไหม
<laughs> บ้าฉันเฟสสอง อยู่กับฉันละ
อยู่ผม
อยู่กับเธอก็บ้าแล้วไล่เอาเหมือนจะไล่ฉันแต่ก็ไม่ไล่
เอาหรอ แน่
เฟดละ
พี่กี้พี่ ขอหน่อยนะกันอยู่ศพเนี่ย
หายไปสิ
เฮ้ย
ผมจะปั่นอยู่ไอ้กั้นทันลง
โอ้ฉันต้องยอมโดนแล้วอะ มันหาฉันเจอแน่
พี่เอาเล่นได้ตรงนั้นอ่ะมีไม้พี่
พี่เดี่ยวเล่นอยู่ที่ไหนบอกหน่อย
ก็เล่นอยู่ตรงนี้แหละ
ผมเนี่ย ผมปั่นอยู่กันหันลม
เล่นอยู่ตรงไหนตรงเนี้ย
เฮ้ยอุ้ยเกือบไป
ข้างๆม่านฟ้าพี่
โอ้ตายตายตายฉันติดหน้าติดหลังติดแม่งไปหมดเลยอีดอก